ยัง
อะไรคะพี่สกายพี่สกายรออะไร
น่ะมา รอรถไฟไง
ในรถไฟ
นู่นไงมาแล้วเนี่ยนู่นเป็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 น ว้าวว้าว
ว้าวรถไฟ ปูนปูน อันนั้นมาไหนอยค่ะ รถไฟอะไรเนี่ย
รถไฟจากก็
รถไฟขนตู้คอนเทนเนอร์ ไปแล้วปูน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 
ไม่ขึ้นเหรอ
อะไรอ่ะ
ปัญหา
อ่ะคือบ่ขึ้น
มันมันมัน
มันช็อตอยู่เหรอ อ้าวแนวใดนี่ คือขึ้น คือคืนคืนแท้ คืนคืนนะคะ ที่กัน ที่กันไม่เปิดให้นะคะรถไฟผ่านแล้ว
กันเสียเสีย
โอเคค่ะ